เมื่อก่อนทำอะไรมาจ๊ะ
อ๋อ พี่เป็นเชฟไทยยุโรปค่ะ แล้วก็คิดสูตรน้ำจิ้มขึ้นมาให้ไม่เหมือนคนอื่น ทานต้องรู้ว่าเป็นร้านนี้อะไรประมาณนี้ ฉันจะขายของหรูบนซาเล้ง
10 บาททุกอย่างวันนี้นะเชียร์
11 ไม้ร้อย
ขอ3 คำ
อร่อยมาก
กระแสเรียกร้องเข้ามาเหลือเกินว่าอยากกินพริกอะไรเผ็ดๆนะเชียร์ก็เลยจัดให้เลยจ้ะวันนี้ลุยมาถึงนครนายกนะจ๊ะมาที่ร้านนี้จ้ะเต็มไปด้วยพริกโซไม่ได้พริกจ้ะสวัสดีค่ะ
พี่วันค่ะ
พี่วันเจ้าของร้านค่ะคุณคะกับน้ำจิ้มเผ็ดสถานซวงของเธอพริกพี่นั้นมันลอยจนหนูรู้สึกกลัว
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดจริงเหรอพี่วัน
มันเป็นพริกขั่วเนยอะค่ะ
โอ้โหดูดิพี่วันให้หนูช่วยอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ไม่เป็นไรให้นัชยาอยู่เฉยๆพริกนี่คือมันสูตรทำไมมันจะต้องคั่วเนยอะพี่วันค่ะ
ให้นัชยาอยู่เฉยๆ
เพื่อที่ว่าเวลาทานมันจะมี texture ค่ะ เวลาทานแล้วจะทานเป็นพริกหอมๆมันๆ
จ้ะ
มีเผ็ดติดปลายลิ้น
อ๋อ จ้ะ
ถ้าคนชอบเผ็ดก็เคี้ยวพริกได้เพลินๆนะคะ
มีคำว่า texture แน่นอนว่าพี่วันต้องเป็นพวกอินเตอร์มาก่อนแน่ๆเมื่อก่อนทำอะไรมาจ๊ะ
อ๋อ พี่เป็นเชฟไทยยุโรปค่ะ
นั่นไงเชฟเขาต้องมีอะไรที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะคุณผู้ชมเป็นเชฟมาประมาณกี่ปีคะพี่วัน
10 กว่าปีได้
เป็นในโรงแรมเหรอพี่วันหรือว่าไง
เป็นในโรงแรมค่ะ แล้วก็เป็นตามร้านอาหารด้วย แต่ว่าก็อยู่ถึงจุดที่เรียกว่าระดับประเทศมาแล้วมา
ระดับประเทศก็มาแล้วจ้ะคุณแล้วทำไมอยู่ๆถึงแบบมาเปลี่ยนแนวมาขายแนวรถพ่วงข้างแบบนี้อะคะพี่วันจ้ะ
ค่ะ พี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
จ้ะ
แล้วลูกพี่อะจบแล้วได้อย่างที่พี่ต้องการแล้ว พี่ก็เลยบอกกับเพื่อนว่าพี่อยากทำอะไรของตัวเอง
จ้ะ
อยากทำอะไรง่ายๆที่ดูดี ทำธุรกิจอะมันลงทุนเยอะเนาะ
จ้ะ
ก็เลยคิดทำอะไรที่มันลงทุนไม่เยอะแต่เป็นของดีๆ
ค่ะ
ก็เลยมี concept กับเพื่อนว่าฉันจะขายของหรูบนซาเล้ง ก็เลยคิดสูตร
อ๋อเขามีคอนเซ ปต์
จริงๆพี่ไม่ได้ขายลูกชิ้นอย่างเดียว พี่ทำแฮมมาก่อน
จ้ะ
แล้วทีนี้ทำแฮมเสร็จแล้วเหมือนอยากให้มีรายได้ตลอดเวลาที่มานั่งขายอะ
จ้ะ
พี่ก็เลยมองไปที่ลูกชิ้นว่ามันตอบโจทย์ที่สุด แต่ทีเนี้ยถ้าขายธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาอะ
อ๋อ โลกไม่จำเนาะ
ใช่ ก็เลยคิดสูตรน้ำจิ้มขึ้นมา
<chuckles> จ้ะ
ทำแฮมออกมา
ค่ะ
ทำอะไรที่ต้นทุนที่คนอื่นเขาต้องบวก service ขึ้นมา แต่ว่าพี่ทำเอง
อืม อันนี้ทำเองหมดนะคุณผู้ชมตัวของแฮมที่พี่วันบอกเนี่ยก็คือแฮมทำเองตัวของบาโลน่าทำเอง
ใช่เป็นหมูล้วนค่ะ
หมูล้วนละ
หมูยอไร้แป้งตัวแฮมนี้จะเป็นแฮมสันนอกนะคะ
จ้ะ
เป็นหมูล้วน
จ้ะ
แล้วก็จะมีแฮมขาหมู
ตัวแฮมเนี่ยมันใช้เวลาทำนานไหมพี่วัน
แฮมตัวนี้ใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ
จ้ะ
โบโลน่าไม่นาน โบโลน่านี่จะเป็นอะไรที่ง่าย 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว หมูยอนี่ก็คือทำวันต่อวัน เพราะว่าเราเป็นหมูล้วน เราไม่ได้ใช้เครื่องเราฟาดสด
ฟาดสดเลยเหรอ
ค่ะ
แม่โหดขนาดนั้นเหรอแม่
<laughs> แล้วก็คิดสูตรน้ำจิ้มขึ้นมาให้ไม่เหมือนคนอื่น คือทานต้องรู้ว่าเป็นร้านนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเพราะว่าร้านเนี้ยไม่ใส่ผงชูรสแม่อร่อยไม่คิดเงิน
ไม่คิดเงิน
ราคาขายไม้เท่าไหร่คะพี่วัน
10 บาททุกอย่างเลยค่ะ
10 บาททุกอย่างวันนี้นะเชียร์
11 ไม้ร้อย
11 ไม้ร้อยดูดิแบบนี้เลยหอมนะแล้วก็น้ำมันอ่ะคุณผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งคือพี่เขาทอดน้ำมันใหม่มากนะน้ำมันใสๆเลยนะ
หรือแยกครับ น้ำมันที่ร้านเปลี่ยนทุกวันค่ะ
เปลี่ยนทุกวันเห็นไหมคนที่เป็นแม่ค้าจะรู้ดีค่ะไส้กรอกทำเองไหมพี่วัน
อ๋อไส้กรอกจะซื้อค่ะเพราะว่าทำเองไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
มันทำทั้งหมดไม่ได้
เอาบาโลน่าด้วยบาโลน่าแล้วก็หมูยอคุณผู้ชมนี่
หมูยอไรแป้งนะคะทานปุ๊บจะ
หมูยอไร้แป้ง 2 4 6 ไม้อรรถรสของร้านนี้คือเลือกได้เลยจ้ะอยากจะเลือกยังไงก็เลือกได้11 ไม้100 2 4 6 8 9 10 แล้วนะอ่ะปูอีกอันหนึ่งเรียบร้อย11
ตั้งทอน
ไม้ร้านเนี้ยเขาจะมีผักให้ด้วยนะคุณผู้ชม สถานการณ์ความเผ็ดที่กำลังครอบงำพื้นที่แห่งนี้นะคะเราก็ต้องมาถามลูกค้าซื้ออะไรบ้างจ๊ะวันนี้
ซื้อเกี๊ยวไข่ค่ะไอเกี๊ยวหมู
หรอ ว่ามาทีนึงซื้อกี่ไม้อะจ๊ะ
ซื้อเยอะค่ะ
เยอะหรอเด็ดร้านนี้เด็ดคือเขาบอกน้ำจิ้มมันเด็ดมากมันยังไงพี่บรรยายรสชาติเนี่ยบรรยายรสชาติหน่อย
ค่ะ มันหอมค่ะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่ค่อยเผ็ดนะคะแต่ว่ามันหอม
แล้วเห็นสีแบบมันดูน่ากลัวมากเลยนะ
ค่ะ
บอกนิดนึงว่ารสชาติร้านนี้ขอ3 คำ
อร่อยมาก
อร่อยมากนี่ คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะมาแล้ววัดดูว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่าเราเห็นพริกขนาดนี้เราก็กลัวว่ามันจะเผ็ดคุณผู้ชมแต่พี่วันบอกว่าไม่ต้องกังวลขออนุญาตชิมเพราะว่าแฮมร้านเขาเนี่ย ทำเองแล้วข้างล่างจะมีผักรองอยู่ข้างล่างนะคะอันนี้100จะได้2ถ้วยฉันต้องกินคู่กับอันนี้นี่ที่มันเป็นพริกเนาะมันถึงจะแบบดูแบบฟินฟินเวอร์เวอร์อ่ะพร้อมเดี๋ยวดูก่อนนะมันจะได้ไหม ไม่เผ็ด ลองกินป่ะนะมันจะแบบมีความเนยๆหน่อยๆมีความพริกขั่วแบบหอมๆนะคะรสชาติน้ำจิ้มก็จะแบบออกหวานตามสไตล์น้ำจิ้มร้านลูกชิ้นทอดแต่ความพิเศษกว่านั้นคือมันเป็นน้ำจิ้มที่เขาเคี่ยวเองแล้วก็พริกเนี่ยมันดูแบบตอนแรกดูน่ากลัวนะสำหรับปั่นนะ หอมพริกขั่วหอมมากราคาก็ถือว่าถูกไม้ละ10 บาทมาที่บาโลน่า บาโลน่าดี เอางี้คือถ้าคุณเคี้ยวไปโดนพริกเยอะๆมันจะมีรสชาติที่เผ็ดขึ้นมาแต่ถ้าคุณไม่โดนอ่ะมันก็จะหวานๆ ชิมหมูยอนะ หมูยอล้วนจริงๆเนื้อล้วนเลยแน่นรสชาติคือพี่เขาจะปรุงพริกไทยนะคะแต่ก็จะไม่เผ็ดมากเนื้อจะแบบมีความคลีนหน่อยแฮมทำเองไส้กรอกทำเองหมูยอทำเองแม่ค้าคนทำก็ทอดเองจ้ะโดยใช้น้ำมันแบบเปลี่ยนใหม่ทุกวันมีผักแกล้มด้วย คุณไม่ได้ได้สารอาหารแค่โปรตีนอย่างเดียวคุณยังได้ไฟเบอร์และวิตามินแร่ธาตุด้วยจ้ะ กินพริกไปก็หลายเม็ดค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณไม่กลัวน้ำจิ้มพริกโหดโปรดแวะมาทานร้านพี่วันนะจ๊ะร้านอยู่ก่อนถึงแมคโครนครนายกค่ะเปิดช่วงเย็นๆนะคะเป็นร้านรถพ่วงข้างที่รับรองเลยว่าคุณภาพของแฮมของไส้กรอกที่เขาทำนั้นเขาทำจากใจแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะเป็นเนื้อล้วนๆจริงๆค่ะแวะมาได้นะคะชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า